สวัสดีครับเจอกันกับผมอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ กับช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผม วันนี้ตามหาคนหายไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พระเอกไง
นอน
ของก็ออกกะ แมนบ่ใส่คือว่าได้ยินข่าวว่าได้นกอีหยังมา
ขัดดี
ฮะ
ขัดดีลูก
มันขัดวางไหน
โอ้ย
มันขัดจังไง
จนเราไม่สาวเรียกเอาเนี่ย
ฮะ
จนไม่สาวไม่เรียกเอาจะยัง
เอาไม่สาวแรกเอาเลย นกจากไหนกัน
หลับดี
ใส่เอามาเบิ่งโตตัว เอายกลงมาดู โอ้เพิ่นได้นกใหม่มาครับผมพี่น้องครับ
สูง
คุณสายหมอบคุณสายหมอบ
ใช่ ปีแล้วนกใช้ดังได้โดนเนาะ
โอ้ยสนับปีกยังบ่ทันได้นั่นเลยไปว่าเป็นนกปีกเด้เนี่ยสนับปีก
ไกลอยู่ ยังล่างเห็ด
มัน คือเป็นขนนกป่าอยู่จาน
นกตัวนี้โดนแล้ว
ฮะ
นกตัวนี้โดนแล้ว
แม่นบ่
ตั้งแต่ชุดเดียวกันที่เอามาตั้งแต่กี้พุ่นน่ะ นกตัวเนี้ย
แม่นบ่
จะโดนแล้วนกตัวนี้
นกเสียงกลางไปไงติ
ยัง กลางลง
เสียงกลางลงบ่ นกคือสูงเถอะวะ
ช่างกลางแหละนกตัวนี้ช่างกลาง
มันเทียบคู่ไปเนี่ย
ตู้เที่ยวกู้ดีตัวฝึกของฝึกกันเอาดีตัว
มันแม่นบ่มันคือเป็นขนนกป่าอยู่
มาก่อนนกตัวนี้เลี้ยงก้อนอีก ตัวนี้เลี้ยงนกก้อนมูลแต่ตัวนี้หันตัวเป็นปีจนได้ฝึกแล้วต้นปีพอดีตัวนั้นตัวนี้ได้มาแต่ก้อนมูลนี่
แม่นบ่
นกปี เดี๋ยวนี้ ไล่กันกับวิ่งหมดแล้ว นกตัวนี้
แม่นบ่ มันเทียบคู่อยู่บ่เนี่ยคู่อยู่บ่
ญี่ปุ่นโอ้เทียบเอาดีตัว
ใส่อยู่ลองเทียบดูคัน
ญี่ปุ่นเอาดีนี่
ลองเทียบดู นกคาล่มเพิ่นว่านกคาล่มครับพี่น้องครับผม
โอ้ยขัด
ขัดจะขัดเด้อเนี่ย
สอง
สองมันขัดจังได๋วะจัน
จะหนุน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 หลายนกตัวนี้
บ่ เอาเบิ่งครับพี่น้อง นกปีกว่ามันแม่นบ่
นก โดนแล้วนกตัวนี้ที่เราจำได้อะนกตัวนี้โดนแล้วนกตัวแกเพิ่นเลี้ยงทุกคนหมู่
เอาลองเทียบคู่เบิ่ง
นกก็มาบางเลย อยากเตือนหมอง อยากพูดเนาะ
บอกรถแตกบอกรถยางแตก เอาออกซะจันยอมละ
ผู้พึ่งกับมาใช่ไหม
เอามาไหม มาไหม โอ้ยบักถังแตก
มันเกิดแห้ง
หอยไว้ซะมันยอมแล้วเมื่อกี้นี่ห้องอื้อๆก็ เนี่ยนกยอม เดี๋ยวมันขึ้นก่อน
มันนกของว่าขนเงี้ยอยู่หันบ่ได้กินเงี้ยเทียเนาะ บอกโอ้จังว่าก็ตัวมันขันให้อยู่ว่าซั่น น้ำก็บ่ได้กินอิหยังก็บ่ได้กินแม่ที่ไหนแม่
ได้มาจากตัวก่อน
เดี๋ยวมาสองตัว
ได้ตัวหนึ่งเนี่ย
นี่ อันอ่างได้ยินคนก็ได้ยินอยู่มันนี่ก็ได้ยิน
อ่างว่าติ อ่างจะค่ำ
แต่ข่อยอยู่นี่ได้ยินเพิ่งได้ยินสี่
สี่ค่ำ มันคู่วางไหนคู่วาง
โอ้ย น้องบอกเป็นผู้นกเว้ย
ส่งผมมาแล้วครับส่งผมหนีมาแล้ว
ไม่หิวใช่ก็
ห้ามตัดสันอีอันนี้อีหยังเนี่ย
มันขึ้นแห้งบักทาง
โกงไผเนี่ย
กง อันนั่นตัวนึง เจ้าปล่อยแม่นบ่
ตี งานบ่
บ่แม่นบักเออบักตัวเจ้าปล่อยตัวนั้น
บักนี่เด้กัน
ที่หมวด
รีโมท เอาบ่รีโมท เอาแน่บ่เอาแน่
บ่ได้ออกนี่เตรียมบ่คู่ดอกจนกันบ่คู่ที่หมดเจ้าก็ออกป่าได้
ตี เดี๋ยวไปเบิ่งว่านกเพิ่นว่าเพิ่นเป็นนกอ่างดู อ่างจากค่ำกว่าจัน
บ่ได้ยินอยู่พุ่นได้ยิน แต่ว่าเพิ่นว่าหลายว่าซั่นว่าหลายคำอยู่
นกเข้า โอ้ย
แต่บ่ได้ไม่ได้ยินสี่
มันคู่เราบ่เดี๋ยวนี้
เออผู้เดียวมันน่ะผู้เสียงบ่เต็มผู้เสยเนาะ
นกราชบุรีบ่ที่จัน
เออนกป่าสูง นกอันนั้นนกหูพริกกับนั่น
ฮะ
นกหูพริก
หูพริก
เออ
เบิ่งตัวตนดูครับพี่น้อง
นกหูพริกเป็นโตตัวแบบว่าพี่หน่อยยังไม่ตามหลายรอบอยู่นกหูพริก ถามพี่หน่อยรู้จำได้นกหูพริกอะ เออต่อมาเขาเจ้ามาให้เขาเจ้ายืมพะเนียดไป ใช่เขาเจ้าบ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยินมันคู่หรือมั้งเขาเจ้ามาให้
ขาคือยาวเลยว่ะ มืดพี่น้องครับโอ้
มันสูบมัน เอาตีนไว้
โอ้โธ่
มันมือมัน ขึ้นแห้ง ขึ้นแห้ง
เขาพวกนี้มันขันบ่นั่น
ตั้งแต่พูดมันได้จับของเทียอยู่
เดี๋ยวไปเอามัน มันขันนกฟังบ้าน พูดล่ะพระเอกถัง
หอยใช้ก็เหรียญทุกมือนี่แก ถือไปถือยางแกงก็ยัง เหรียญคัดตุมืออยู่
แต่ว่าไปป่าล่ะ
โอ้มันเนี่ยขอไปปลายเทียแต่พูดแหละ
เอารีโมทเหรอไปมื้ออื่นวางได้กัน
ไปพุ่งบาง
ฮะ ฮะ ไปโอ้ไป <laughs> เมียหลายขนาดนี้
เนี่ยเสียดายเลย
บางนี่ได้เนี่ย
นับผิดง่าย
บางนี่ได้มาเลยเนี่ย
เดี๋ยวมาถ้าพูดเยอะไปอยู่ กับแจงขวัญ
ตัวนี้งามอยู่เป็นนกเราสิอ้วนตึกเลยล่ะเนี่ย
กินหลายไต
ฮะ
กินหลายบางขี่มันก่อนมีแต่คนนี้
โอ้หมกรถถังมา สิไปไสเนี่ย
เสียแล้วนอนตัว
พักผ่อนบ่ อยู่กับไผอยู่ผู้เดียวบ่
อื่นหมู่ส่วนเฮ็ดหยังกิน
ใส่ปลาไหลเอาปลาไหลไปผัดแม่ผัดปลาไหลสู้กินแหน่
ผัดเฮ้ยมันใช้น้ำกันกับหมู่
ไปผัดสู้กินแหน่
ผัดสุกินซิวนี่ของใจน้องว่าใช้น้ำกันไก่เฮ็ดกินก็ยังไก่เฮ็ดกินอยู่
เอ้าอันนี้ก็หมู่คือกันตัวไปหยังค่อยวาจั่งซั่น
ใช้น้ำกัน
โอ
ปลาไหลหาน้ำกั้น
จานโลด จานโลดเบิ่งดูบอกว่าให้ผัดปลาไหลสู่กิน
ปลามันหา
ผัดจั่งใดซั่นว่า
ปลาหาน้ำกันกับเขาเนาะมันแบ่งกันปันกัน
โอ้ อยู่ไส
ปลาหาน้ำกันแล้วขายก็ยังบ่ขายเนาะ
โอ้จานโลดจานโลด พี่เอกป๊าดพี่เอกพี่เอกดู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 สายหมอบอ่ะ โอ้ผัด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 จานผัดเดี๋ยวนี้ผัดเดี๋ยวนี้ ผัดตอนนี้เลย
ผัดตัวนี้สิว่า
เอ อมีโตซ้ำแขน
เขา นึกว่าขายเขาว่าจะขายเขายังบ่ให้ขายอยู่
โอ้ย
อื่นว่าจะไปใส่มัน
อันนี้ยังเนี่ย
เอียก็ ปกติจัดนี่หยุดจัดอังคารดิ ปกติวันหยุดวันหยุดของธรรมดา
หยุดมือเดียวเอาสาวเก่าที่แรกเขานั่น
เออ เอาให้พี่ไอ้
หัวดีปันยังหัวดีปันยังเอาสาวเก่าแรกเขาเนี่ย
ตัวแรกว่าจะให้ไปซื้อแหละตัวแรกว่าจะบอกว่าได้ตัวนี้
เป็นยัง
ปกติก็ได้ยินมันก็เลยว่าจะมาตัวเดียว
เด้ว่าสิเอามาตั้งแต่ว่าบักควาง
ว่า เขา เขาว่าบ่มีกรงใจว่าที่ ก็ได้ยินเสียงมันเฮ็ดจนก็จะกลับโอ้ยนกปลามันก่อมันเฮ็ดไหม
เออ อืม
นกตัวนี้มันคือปวดแท้ขลุ่มมันเนาะ
มันเฮ็ดจังไดเฮ็ดจั่งใดเว้าสู่ฟังแหน่
เอามันคือแงนกันเนาะนกตัวนั้น
แหงน ข่อยเบิ่งแล้วข่อยแงกเบิ่งที่แรกข่อยว่านกแหงนตัวนั้นเด้อบ่นะ
เอามาที่แรกบ่แหงนนี่
แหงน
บ่อยู่ก็บ่แหงนมานี่มันคือแหงนว่ะ
นี่ตีลังกาตัวนั้นแหงนตัวนั้น
เออแต่ว่าติดนิสัยแล้วนี่
แม่น นั่นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะ
โอ้ติดนิสัยแล้วนี่
แม่นถ้าแหงนจังซี่น่ะจารย์ ถ้าแหงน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 จังซี่น่ะ ตีลังกาตกค้อนเลยล่ะ
เออมันก็เป็นจั่งล่ะ
แม่นบ่ อีหลีจักหน่อยก็ตีลังกาตกค้อน
เอามาที่แรกก็บ่เป็นว่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ย
อีหลีตีลังกาตกค้อนโลดล่ะบ่เชื่อข่อยนั่น
มาที่แรกก็บ่เป็นว่ะ
นกแหงน
บ่อยู่หันบ่เป็นเด้ มันนี่ก็เลี้ยงมันก็เป็นของเห็นนี่ล่ะ
นั่นล่ะข่อยยังว่านกแหงนต้นเอาไว้เฮ็ดหยังข่อยยังว่าเด้ อ่างบ่เอิงหยังถ้านกหน้าแหลมๆมันก็จะเป็นโลดล่ะ มุกมันไปถือกรงถือหยังซื่อนี่ล่ะ มุกมัน รีโมตก็บ่ได้เล่น
มันก็เห็น นี่เสียงมัน
เสียงกลางตัวนี้
เอาเดี๋ยวสองกุกจะโดนนั่น เลี้ยงเลี้ยง
แปลกแปลกเลยว่าจารย์ ขึ้นสองกุกเต็มแล้วที่นี่ไป
เออ
รอบสองไปขึ้นกุกเดียว
กุกเดียวตั้งแต่กุกเดียว
เอาที่จริงแล้วมันนกมันต้องไปหนึ่งกุก แล้วก็ไปอุ๊ก
เอออันนี้มันสองกุกอยู่ประมาณสามคำแล้วก็มากุกหนึ่ง
สองกุกเลยเนาะ เออก็ยังว่าขัน
อันเดียวอันเดียว
ขึ้นที่จริงมันต้องขึ้นสองกุกก่อน เออมันต้องขึ้นกุกเดียวก่อนแล้วทีนี้ยังค่อยไปหลุดเป็นสองเขาเล่นสองกุกห้อย แม่นบ่
อันนี้มันไป
อันนี้ขันสองกุกเต็มรอบแรกแล้วก็ไปขันกุกเดียว
มันแต่มันเทียทั้งเที่ยวบ่ได้ยินเลย
เอ้
ทั้งเที่ยวบ่ได้ยินเลยเป็นกุกเดียวเลย
เอาช่ำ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 เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าช่ำเบิงช่ำเบิงช่ำเบิง ตื่นอยู่พี่น้อง ตื่นอยู่ เสียงม่วนอยู่จัน เสียงว่านดี
นกคนกลางตะไคร้หม้องหลังบ้านหม้องป่าอ่างพุ่น
เสียง เสียงว่านดีเสียงว่านดี
มันกลางนี่ป่าอ่างเนี่ยเกิดมันนกติดด่างนี่
เดี๋ยวให้มันสมบูรณ์ก่อน นะให้มันสมบูรณ์ก่อน มันสมบูรณ์เนี่ยมันนั่นจักหน่อยก่อน
แต่หนุนนั่น หนุนยกหนึ่งตัวนี้ได้ยินสาม ยกหนึ่งยกหนึ่งอ่ะ หนุนน่ะ
เดี๋ยวมันสมบูรณ์ก่อน เสียงม่วนอยู่ สองกุ๊กหอย นกสองกุ๊กหอย
ยกหนึ่งตัวนี้ได้ยินสามอ่ะหนุนอ่ะ
ฮะ
หนุนอ่ะยกหนึ่งยกหนึ่งมันอ่ะตรงนี้ยินสาม หนุนหนุนดี
หนุนหรือขาด
หนุนขัดขัดขัดนี่มันสิ ยกหนึ่งสิขัดไปมันสิขัดต่อกันสอง
หนุนแบบใดหนุนแบบใด หนุนแบบใด
โอ้ยเนาะวันเขาเคยเลี้ยงบักกันริมบักไอ้ นั่นเนาะ
เอาบอกสู่ฟังดูหนุนน่ะหนุนมันหนุนจังได
หมอนได้มุน
ฮะ
หมอนต้นหนุนไหม
โอ้ถามว่าหนุนกับหนุนจังไดคือว่าหนุนสามหนุนสี่แต่
โอ้มันหนุนยกหนึ่งตรงนี้เรื่องตรงนี้น่ะตรงนี้สามเทียน่ะ
ตี ตี
หนุน
ขัดเด้นี่มีบ่ขัด
นี่มันกัด
คู่ธรรมดา
เรียกว่าจะเอาโอ้มันนกตัวนี้แม่คนมาผ่าคุ้มหลังกงไว้ว่า
ตี
มาที่แรกว่าเปลี่ยนไหมโอ้เปลี่ยน้เลยเป็นติดใจเลยบัดนี้
แหงนมันแหงน เอ ย
นะครับ
นกแหงนพี่น้องนกแหงน เพิ่นว่านกอ่างผมก็เลย
เป็น
ลอยมาเบิ่งครับผม
ผ่ากงไว้บ่แมวขวดมัน
ตอนเที่ยงบ่แม่นแมวมากวนบ่จาน มื้ออื่นออกไปเด้อ ได้ยินบ่ล่ะมื้ออื่นออกไปเด้อ ออกไปเฮียนบ่ล่ะ
จังเป็น
ฮะ
ผมเลยไปซุ่ม
อ่าโธ่โตโตโธ
มือมันเด็กไว้
ปาโธ
จัง
เอาใส่ดูใส่ดูบอกกันดูเอา
บ่ได้บอกหรอกเห็นคนเดี๋ยวผมมากู้
เตมันคู่คนเหรอเนาะ
เพราะมันช่วงนึงก็เงียบหูไปโดนเติบเพราะมันว่าเขาเปลี่ยนนกขุนโจมันขันนักเรียนอะไร
มันเป็นหยัง
ท้ายขนท้ายมันตูนมันที่ขนมันเต็ม
ปะโธ่สีหน้าซื่อก็สิ หึ
ขนมันเต็ม
สีหน้าซื่อก็ขันครับนกแหม
ขนมันเต็มมันทายขนมันโตมัน
ติสีดู
ไม่ได้สี่ดอกยืนนี่ก็มัดมือมันอยู่มัน ขึ้นแห้ง
แน่นอนแล้วว่ะ
มันขึ้นแห้ง มัดมือ โอ้ยเพื่อเบิ่งแต่มันเห็นเจ้ามาผมยังอันนี่ใจบ่เลย
เต
มีหูจักว่าคนมานั่นมันแต่กู้นั่น
ไปไปเอาปลาไหลไปผัดปะ
สิว่าคนป่ามันได้กับหมู
เอาไก่ไป ลาบปะคันปะ
ไปทับเอาเที่ยวเครื่อง
บ่เอาดอกบ่เล่นซื่อ
3 โลมัดมือนี่แหละเอิ้นนี่
เอิ้นอยู่จั่งซี้ซุมื้อ
หอย หมดมื้อแล้วมัน
ยังมื้อ ตามมันเถินอย่าไปจับมันเถินปล่อยมันละ
เอาหอยพุ่นก็กากๆก็อยู่
เนาะ
เอาหอยใส่ก็กากอยู่ซุมื้อนี่
ตามมันละมันอยากคึกก็ปล่อยมันคึกไป
ว่าจะหิ้วเขาขึ้นเนี่ย
กินข้าวไปคัน
ซื้อข้าวกล่องมากินแล้ว
กินข้าวกล่องแล้วบ่ ถ้าบ่ทันได้กินสิชวนไปกิน เอาโอเคครับพี่น้องแวะเวียนมาหาหมู่ครับผมบ่ได้เจอกันนาน
กงคือว่ากงเก็บซ่อนไว้หลายก็บ่มาจักหน่วยแหน่
กรงใด
คนอันนั้นผู้ให้
<laughs> กรงใดเก็บซ่อนไว้หลาย
ที่ตนสนุก โอ้ยเห็นว่าเก็บซ่อนไว้หลายอยู่
อยู่ไส
อยู่หั่นแหละ
เอามาใส่คืนแล้ว
เออมันต้องย่างหน่วยนั่นแหละต้องย่างก็คืออยู่มื้อนี้เจ้าก็มาก็เลยไปใส่กางเกงนอน
โอ้คิดว่าวันเด้อ
เออ วันอาทิตย์ก็ต้องมา
<laughs> มี คิดว่าวันเด้อ
เออ เลยใส่กางเกงนอน
คิดว่า คิดว่าเพิ่นนี่ต้องมาหาแท้ว่าติ
ต้องมาต้องสอดมื้อนี้ว่าวันอาทิตย์ ใส่กางเกง
แสดงว่ามีหยังบอกหอยอยู่คอน่ะบอกอะ
คิดไว้นะ
ใส่ดูใส่ดูเอามาเบิ่งดูนี่แนว
อิหยังมื้อนี้
โอ้ยนี่แหละแนวต่อนกบ่หมาน
ประมาณนี้หมันสุดกรอบนั่นล่ะ
แนวต่อ นกบ่หมานเอานกไปแขวนคอเนี่ย
คิดว่าเอ้ยมื้อนี้
คิดว่าจั่งใด
ที่มื้อนี้จั่งใดก็ต้องมาแท้ว่า
ต้องสอดแท้ๆ ไปบ่มื้ออื่นเฮา ฮะ
จัก
ฮะ
คันขาด
เอาเว้าดีๆ
สิไปไสต่อทางใด
โอ้เดียวกันเลย1ต่อ1เลยเอาจับมือ
สิ ไปต่อทางไหน
ฮะ
สิไปต่อทางไหน
เออมีละเดียวกันเลยบ่เอาผู้ใดไปนำเดียวกันเลย
เบิ่งก่อนมื้อเจ้า
โอ้ย หล่อแหล่
ก็
ไปผัดปลาไหลกินหิวข้าว
ถามหมู่เพิ่นว่าสิเฮ็ดมากินตอนแลง ค้างไว้แต่หยังที่ตนเฮ็ดกินบ่กล้าเฮ็ด้
โอ ก็จ่อยตัว ฮอดปานนั้นเนาะ
บ่จ่อยดอกใส่ได้แต่จันทร์ก่อน
พูดล่ะ
ใส่ได้โลโล2โล
อืม
เฮ็ดกินโลนึง ที่ค้างไว้นี่หมู่ค้างไว้นั่นแหละมันจะค่อยหามื้อเฮ็ดกิน เลยบ่ได้เฮ็ดเจ้าบอกผมอยู่บอกว่า ไรมันกัดกันบาดหมด
เอ้าเดี๋ยวช้ำให้มันจักหน่อยก่อนนกมันมาไกลแล้วนกบ่ทันได้เป็นนกปานใดดอก
โอ้นกใหม่อยู่เนาะนกเสือ
นกใหม่ทั้งสองตัวล่ะเอาครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมยังไงก็
แต่ตัวนี้มันนกเก่าแล้วนกคน นกชุดเดียวกันตั้งแต่ ข้อยเอาเครื่องมาตัวหนึงแล้วก็ขึ้นไปเพิ่นนั่น
เออ
ชุดนั้นน่ะ
เออ ยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5
นกตัวนี้มันตะโดนแล้วข้อยจำได้นะ
ช่อง Jassada Sangdee ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับ แวะเวียนมาเบิ่งนกไม้เพิ่น นกไม้ไหม
นกใหม่ๆที่ของเขามา
สวัสดีครั
ครับ
บผัดปลาไหลสุกินแน่